มีปัญหานะครับ ตัวนี้ฝืดนะครับ จริงๆมันตัวมันจะมีตัวสักหลาดที่อยู่ข้างในเนี้ยแหละครับ แต่รุ่นนี้มันเป็นลัคกี้มิซู คือหาอะไรมันเก่ามากอะ่ะ คือจะไปหาลูกปืนมาใส่มาเทียบมันก็น่าจะลำบาก เดี๋ยวเฮียจะถอดมาเราถอดให้หมดนะครับ ถอดกรอบน่าจะไม่ใช่เรื่องเรื่องยากเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีน็อตอีกสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับน็อตตัวนี้สี่ตัวถอดออกมา บางทีอาจจะต้องถอดถอดตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไอตัว มันจะมีตัวนี้นะครับที่เอาไว้สายนะครับน็อตตัวนี้อีกตัวหนึ่งถอดออกมาปึ๊กนะครับ เสร็จแล้วก็จะหลุดนะครับ ตัวนี้บล็อกนี้มันจะมีสายไฟตรงนี้นะครับ พ่วงตรงนี้ด้วยเวลาดึงออก พอเราถอดน็อตสี่ตัวนี้ได้นะครับ เราก็สามารถดึงดึงบล็อกตัวนี้ออกได้นะครับเนี่ยครับพอดึงออกมาปุ๊บอันนี้ก็หาฐานมาวางให้ดีๆพอดีมีรังน้ำปลาร้าพอดีเดี๋ยวเฮียเปลี่ยนอันนี้ไหมเฮียเปลี่ยนมุมอันนี้นะจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ระวังนะมึงสายไฟมันจะพ่วงกับตัวทองแดงด้านในนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะ ตัวนี้มันถอดได้อีก
ไม่อยู่อ่ะ
เนี่ยครับ โย <laughs> เนี่ยครับ ไอตัวข้างในเนี้ยเห็นปะเห็นขาวๆไหมตัวนั้นจะเป็นผ้านะครับไว้ซับน้ำมัน ไอตัวเนี้ยแกนฝืดนะครับ แกนฝืดนะครับ เวลาดึงออกต้องระวังไอตัวนี้มากๆนะครับ แต่เมื่อกี้เฮียดึงแล้วมันลำบากนะครับ ก็เลยจะให้ดูว่าเหมือนกันฝั่งนี้เห็นขาวๆไหมตรงจุดๆขาวๆเนี่ยครับรอบๆเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวซับน้ำมันนะครับ จริงๆเราเอาน้ำมันหยอดไปก็ได้ ถ้าเราแงะไม่ออกนะครับ มันสามารถต่อออกได้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ แต่ว่าคืออะไรตัวไม่แน่ใจมันหามันหายาก บางคนอาจจะเปลี่ยนไปตลับลูกปืนก็ได้นะครับ เนี่ยเอาน้ำมันหยอดใส่เข้าไปนะครับโซเน็กก็ได้ เห็นไหมเห็นไหมว่ามันจะเป็นคราบตัวนี้เวลาเราเปิดพัดลมปุ๊บมันจะมีเสียงแหวดแหวดนะครับตัวนี้เลยนะครับต่อเข้าไปแล้วประกอบเข้าที่เดิมแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ